สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ เช้าวันนี้พบกันวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ ติดตามรายการของเราได้เป็นประจำนะคะ ผ่านช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Facebook Live Fanpage ของข่าวหุ้นธุรกิจ และ YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มรถยนต์ที่ปรับตัวขึ้น แต่หุ้นกลุ่มธนาคารค่ะยังคงปรับตัวลดลงหลังจากที่ค่าเงินริยาของตุรกีนั้นปรับตัวลง และนักลงทุนเองก็ยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับการออกมาตรการจำกัดมากขึ้น เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นของโควิด สิบเก้า ก่อส่งผลให้ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันค่ะปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนนะคะจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ดีดตัวขึ้น หลังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐปรับตัวลงจากระดับต่ำสุดในรอบกว่า สิบสี่ เดือนนอกจากนี้ค่ะตลาดก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากราคาหุ้นเทสลาที่ปรับตัวขึ้นกว่า สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังบริษัท เอ อาร์ เค Investment Management คาดการณ์นะคะว่าราคาหุ้นเทสลานั้นจะปรับตัวขึ้นแตะระดับ สามพัน ดอลลาร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ระดับ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดทุนต่างประเทศนะคะไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะมาดูกันที่แผนการดำเนินธุรกิจในอนาคตของกลุ่ม JMART ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่าแผน JMART โตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบรกเพิ่มเป้าใหม่ ห้าสิบเอ็ด บาท คิว หนึ่ง มีกำไรพิเศษ หนึ่งร้อย ล้าน ดี อี แค่ หนึ่งจุดแปด เท่าดันปันผลเพิ่ม นายอดิศักดิ์สุขุมวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท JMART จำกัดมหาชนหรือ JMART เปิดเผยนะคะว่าบริษัทตั้งเป้ากำไรช่วง ห้า ปีข้างหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากปีนี้ค่ะที่จะสามารถทำกำไร All Time High ได้ต่อเนื่องซึ่งสนับสนุนโดยบริษัทลูกอย่างบริษัท เจ เอ็ม ที Network Services จำกัดมหาชนหรือ เจ เอ็ม ที ที่จะบันทึกสถิติสูงสุดใหม่ได้จากการบริหารหนี้และการจัดเก็บหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงตัดต้นทุนกองหนี้ได้เพิ่มขึ้น รวมถึงบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือซิงเกอร์ที่รุกปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมากขึ้นโดยคาดว่าพอร์ตสินเชื่อซิงเกอร์นั้นจะแตะที่ระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทได้ในปลายปีนี้ และบริษัท เจ เอ เอส Assets จำกัดมหาชนหรือ J จะมีโครงการศูนย์การค้าแห่งใหม่ เจ เอ เอส Green Village คูบอนเปิดตัวในไตรมาส สี่ ปีนี้พร้อมกับรุกธุรกิจในด้านของ Senior Living และการขยายธุรกิจเพื่อเชื่อมโยง เอ็น พี เอ Ecosystem ของ เจ เอ็ม ที ซึ่งก็เป็นโครงการ Synergy ร่วมกันของบริษัทในกลุ่มที่สามารถสร้างกระแสรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ได้อีกมากค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ นะคะก็แนะนำซื้อหุ้น JMART แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายใหม่ไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท จากการขายหุ้นบริษัท J FinTech จำกัดหรือ J FinTech หรือว่าปัจจุบันนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท เค บี เจ Capital จำกัดหรือว่า เค บี เจ แล้ว ซึ่งจะทำให้บริษัทมีกำไรจากการขายหุ้นราวๆ หนึ่งร้อย ล้านบาท บันทึกในไตรมาสหนึ่งปีนี้ค่ะ และก็จะทำให้ภาระหนี้ของ JMART ลดลงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ขณะที่การขายหุ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท J-Venture จำกัดนั้นก็จะทำให้เงินสดในมือของ JMART เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อย ล้านบาท และจะบันทึกกำไรที่ยังไม่รับรู้จากมูลค่าการลงทุนแบบบันทึกตามราคาตลาด ผ่านส่วนของผู้ถือหุ้นราวๆ แปดร้อย ล้านบาทค่ะ ดังนั้นงบดุลของบริษัทจึงจะแข็งแกร่งมากขึ้นโดยคาดการณ์นะคะว่าสัดส่วน ดี อี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า ขณะที่เพดานของ ดี อี นั้นอยู่ที่ สาม เท่า และก็จะส่งผลทำให้ JMART ปรับเพิ่มอัตราการจ่ายเงินปันผลได้ค่ะ ก็เป็นกลุ่มบริษัทนะคะที่มีผลประกอบการเติบโตอย่างโดดเด่น ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตานะคะว่าผลงานดีแบบนี้จะมีโอกาสที่จะจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร รวมถึงจะเกิดเรื่องของมูลค่าเพิ่มต่อราคาหุ้นอีกเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อเนื่องไปดูกันที่ความคืบหน้าของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมยานดินของบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือราชตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่งค่ะ RATCH บุ๊กวินด์ฟาร์มออสซี่ซื้อชี้เป้าราคา เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ นายกิจจาศรีภัทากุระกรรมการผู้จัดการใหญ่ราชก็เปิดเผยนะคะว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมยานดินในเครือรัฐออสเตรเลียกำลังการผลิตรวม สองร้อยสิบสี่จุดสอง เมกะวัตต์ได้รับการรับรองเบื้องต้นสำหรับการทดสอบมาตรฐานการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าและเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือ ซี โอ ดี เต็มกำลังพิกัดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยโครงการนี้นะคะก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะเวลา สิบห้า ปีกับ Alinta Sales พี ที วาย แอล ที ดี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ Alinta Energy แอล ที วาย แอล ที ดี โครงการนี้ค่ะราชลงทุนซื้อในสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านทางบริษัทราชออสเตรเลียคอร์ปอเรชั่นจำกัด ส่วน Renewable Energy Investment Fund ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ Alinta ถือหุ้นในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านผลการดำเนินงานปีนี้บริษัทก็ยังคงคาดการณ์ว่าเติบโตต่อเนื่องตั้งเป้าการลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตอีก เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ โดยจะเป็นโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงหลัก สี่ร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน สองร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ จากปัจจุบันที่มีโครงการในมือทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะวัตต์ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะปีนี้บริษัทจัดงบลงทุนไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทแบ่งเป็นการลงทุนสำหรับโครงการเดิมที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง แปดพัน ล้านบาทและเงินลงทุนสำหรับโครงการใหม่อีก เจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งหากดำเนินการได้ตามเป้าก็จะทำให้กำลังการผลิตตามสัดส่วนของถือผู้ถือหุ้นนั้นเพิ่มขึ้นเป็น แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะวัตต์ค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ Country Group นะคะก็แนะนำซื้อหุ้นราชด้วยราคาเป้าหมาย เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์โดยประเมินผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนี้จะเติบโตแข็งแกร่งจากช่วงเดียวกันของปีก่อนจากการรับรู้กำไรเต็มไตรมาสในโครงการ เอ บี อี ไอ เอฟ ในประเทศเวียดนามค่ะและก็ยังคงมุมมองเชิงบวกต่อผลประกอบการต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยแรงหนุนจากการที่ทยอย ซี โอ ดี โครงการต่างๆที่อยู่ในแผนงานขนาดรวมกว่า หนึ่งจุดหก กิกะวัตต์นะคะซึ่งก็คือเป็นการเติบโตที่ราวๆ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นไฟฟ้าอีกรายที่มีความโดดเด่นนะคะรวมถึงมีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะสลับไปกันที่ข่าวดีจากทางบริษัท Super Energy Corporation จำกัดมหาชนหรือ Super ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สามค่ะ Super ติดขบวนเซ็น พี พี เอ โรงไฟฟ้า เอส พี พี Hybrid วันนี้นะคะทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.แจ้งผลการลงนามรับซื้อไฟฟ้าของผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือว่าโครงการ เอส พี พี Hybrid Farm มีผู้ประกอบการเอกชน สิบ รายค่ะสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขด้านสิ่งแวดล้อมและสามารถทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ พี พี เอ กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.รวมปริมาณเสนอขายไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม เมกะวัตต์ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็มีโรงไฟฟ้าของบริษัท SUPER โซล่าเอเนจีจำกัดที่จังหวัดสระแก้วเสนอขายไฟฟ้า สิบหก เมกะวัตต์ค่ะเป็นบริษัทย่อยของทาง SUPER ได้ลงนามรับซื้อไฟฟ้าในโครงการนี้แล้ว ด้านนายคมกฤษตันตรวณิชเลขาธิการกกพ.ในฐานะโฆษกกกพ.ก็ระบุนะคะว่ากกพ.เน้นย้ำให้เอกชนทั้ง สิบ รายที่สามารถลงนาม พี พี เอ ได้แล้วเร่งดำเนินการขอใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องและเร่งดำเนินการก่อสร้างรวมถึงทดสอบเครื่องจักรให้สามารถ ซี โอ ดี ได้ทันก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะน่าจับตาดูแล้วค่ะว่าวันนี้ราคาหุ้น SUPER จะปรับตัวขึ้นตอบรับกับประเด็นดังกล่าวมากน้อยเพียงใดนะคะต่อเนื่องไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นน้องใหม่ค่ะนั่นก็คือบริษัท President Automobile Industry จำกัดมหาชนหรือ PACO ภายหลังจากที่เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะตามพาดหัวข่าวลำดับที่สี่ค่ะ PACO ฮอตราคาพุ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป้า สอง ปีรายได้ทะลุพันล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าวันนี้หุ้น PACO เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เป็นวันแรกเปิดตลาดร้อนแรงค่ะที่ราคา สามบาทห้าสิบ สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น สองบาทสิบ สตางค์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์โดยระหว่างวันราคาปรับขึ้นไปสูงสุด สี่บาทยี่สิบ สตางค์ก่อนปิดตลาดที่ราคา สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น สองบาทห้าสิบแปด สตางค์หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นกว่า สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ด้านนายสมชายเลิศขจรกิติประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PACO ก็เปิดเผยนะคะว่าถือเป็นอีกก้าวแห่งความสำเร็จของบริษัทค่ะในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ โดยบริษัทยังสามารถสร้างรายได้และกำไรได้อีกมากในอนาคตเบื้องต้นนะคะน่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดดจากการขยายธุรกิจต่อเนื่องทางนี้ก็คาดว่ารายได้รวมจะทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนับจากนี้สำหรับปีนี้ค่ะบริษัทตั้งเป้าหมายยอดขายรวมเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมาก็สอดคล้องกับคาดการณ์ตลาดรถยนต์ใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับเรื่องของการขยายฐานลูกค้าใหม่ของสินค้าเดิมและการออกสินค้าใหม่เพื่อเจาะตลาดใหม่เพิ่มเติมควบคู่ไปกับการลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเบื้องต้นผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งปีนี้ค่อนข้างดีค่ะก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ขณะที่เงินที่ได้จากการระดมทุนขาย ไอ พี โอ ครั้งนี้จะนำไปลงทุนใน สอง โครงการรวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท ก็ได้แก่โครงการก่อสร้างคลังสินค้าและย้ายจุดกระจายสินค้าในประเทศ ยี่สิบ ล้านบาท และการจัดตั้งบริษัทย่อยเพื่อเป็นศูนย์กระจายสินค้าและขยายตลาดในมาเลเซียอีกจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะนอกจากนี้บริษัทก็มีแผนขยายธุรกิจอีกหลายโครงการทั้งที่เป็นโครงการที่ลงทุนแล้วและโครงการใหม่เพื่อที่จะรองรับการเติบโตในอนาคตโดยเฉพาะแรงหนุนจากอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี ที่เข้ามามีบทบาทต่อตลาดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นน้องใหม่ค่ะที่มีความน่าสนใจไม่น้อยทั้งเรื่องของการเติบโตทางธุรกิจและราคาหุ้นเองที่ก็คงจะต้องจับตากันดูต่อนะคะว่ายังคงจะร้อนแรงต่อเนื่องหรือไม่ละค่ะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะไปดูกันที่ความคืบหน้ากรณีบริษัท TQM Corporation จำกัดมหาชนหรือ TQM เตรียมเข้าลงทุนในบริษัท TQR จำกัดมหาชนหรือ TQR ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ ห้า TQM เสนอบอร์ดลงทุน TQR พฤษภาคมนี้ นายอัญชลิน พันนิพาประธาน TQM ก็เปิดเผยนะคะถึงกรณีการเข้าลงทุนใน TQR นั้นทางกลุ่มพันนิพาจะขายหุ้น TQR ที่ถืออยู่ สี่สิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ TQM เพื่อเป็นการสร้างกลยุทธ์ซึ่งกันและกันโดยจะเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของบริษัทและคาดว่าจะได้รายละเอียดและข้อสรุปในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ส่วนแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสหนึ่งค่ะยังเติบโตตามแผนที่วางไว้เช่นเดียวกับประกันโควิด สิบเก้า ที่เริ่มขายมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดการซื้อเพื่อต่ออายุความคุ้มครองไปอีกหนึ่งปีแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งบริษัทได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่แล้ว ห้า ผลิตภัณฑ์จากปีนี้ที่คาดว่าจะออกมาอย่างน้อย ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ซึ่งก็จะส่งผลให้ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าที่วางไว้คาดการณ์นะคะว่ายอดขายปีนี้นั้นจะอยู่ที่มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งเป็นธุรกิจของบริษัทประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท รวมถึงธุรกิจต่างประเทศและจากการรับรู้ผลตอบแทนจากการควบรวมกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ อีกประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ ก็ถือว่านะคะยังคงเป็นประเด็นที่ยังคงจะต้องติดตามกันต่อละค่ะสำหรับการซื้อขายหุ้นระหว่างทาง TQM และก็ผู้ถือหุ้น TQR ที่ก็น่าจะได้เห็นความชัดเจนภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะคะนี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะส่วนช่วงต่อไปนะคะไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการลงทุนกันได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดค่ะวันนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะมีความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทโซนิกอินเตอร์เฟรชจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นโซนิกด้วยผู้บริหารของโซนิกค่ะอย่างทางคุณสันติสุขโคสิอาภานันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโซนิกนะคะจะเข้ามาพูดคุยกันสดๆเลยค่ะในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรอติดตามกันดูนะคะสำหรับผลประกอบการในปีนี้และในอนาคตของโซนิกก็รอติดตามได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดวันนี้ค่ะทางคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะคะ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report แล้ว ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน